สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีเด็กๆห้องน้อยหน่าที่น่ารักทุกคนเลยนะคะวันนี้เจอกันกับคุณครูฝนอีกแล้วค่ะวันนี้คุณครูฝนมีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยนะคะนิทานของคุณครูฝนสนุกมากเลยค่ะเด็กๆพร้อมแล้วมาฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องตลาดเช้าว้าวอร่อย เรื่องโดยตุ๊บปอง ภาพโดยพี่หลี ตุ๊กติ๊กกับตุ๊บปองสองพี่น้องตื่นกันแต่เช้า วันนี้ดีเอ้ยดีใจ พ่อแม่พาไปเที่ยวตลาดเช้า ผู้คนยิ้มแย้มแจ่มใส ซื้อไปขายไปในตลาดเช้า แม่ค้าร้องขายเสียงลั่นพ่อค้าประชันประกาศเปล่าเปล่าผลไม้ดีแน่แม่เอ้ย ผักสดพ่อเอ๋ยจะซื้อหรือเปล่า ลูกค้าสนอกสนใจ พากันเข้าไปซื้อเอาซื้อเอา ตุ๊กติ๊กกวักมือเรียกน้อง ตุ๊บปอง ตุ๊บปอง ทางนี้เร็วเข้า ขนมไทยเยอะแยะ น่ากินจริงแฮะจะซื้อหรือเปล่า เปียกปูนขนมชั้นหลายสี ข้าวแตนข้าวจี่ ข้าวตู่ข้าวเม่า เผือกทอดไข่นกกระทา เอามะ เอามาจะซื้อหรือเปล่า ขนมกล้วย ขนมแตง ขนมตาล นี่ขนมมัน ใส่ไส้แป้งขาว ขนมเทียน ขนมเข่ง ขนมจาก อุ๊ย น่ากินมาก จะซื้อหรือเปล่า ข้าวต้มมัดวางเรียงในถาด น่ากินชะมัด ข้าวหลามยาวยาวกล้วยปิ้งข้าวเหนียวปิ้งมันปิ้ง น่ากินจริงๆ จะซื้อหรือเปล่า ตุ๊กติ๊กกับตุ๊กปองสองคนพี่น้องเดินจนปวดเท้า ซื้อขนมไทยๆหลายอย่าง ซื้อฝากใครบ้าง ทายได้หรือเปล่า ทายได้หรือเปล่า ซื้ออะไรฝากพ่อฝากแม่อ้าวแต่ช้าแต่ทายได้หรือเปล่า ซื้ออะไรฝากปู่ฝากย่าโอ้ล่ะละทายได้หรือเปล่า ซื้ออะไรฝากตาฝากยายอุ๊ยอุ๊ยวายวายทายได้หรือเปล่า ทายสิมาลองทายสิอู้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 ทายได้หรือเปล่า ทายได้หรือเปล่า
ค่ะนิทานของคุณครูฝนได้จบลงไปแล้วนะคะ นิทานเรื่องนี้เล่าถึงขนมชนิดต่างๆค่ะ คุณครูรู้เลยนะว่าบางชนิดเด็กๆก็ชอบกินนะคะ เด็กๆขาเด็กๆไปตลาดกับคุณพ่อ คุณแม่ เด็กๆอย่าลืมสังเกตนะว่า ขนมที่ทำจากข้าวมีอะไรบ้างนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะครูฝนมีเรื่องฝากเด็กๆค่ะว่า อยู่ที่บ้านช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านด้วยนะคะ สิ่งไหนที่เด็กๆทำได้เด็กๆทำค่ะ สิ่งไหนที่เด็กๆยังทำไม่ได้ให้เด็กๆฝึกฝนบ่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ครูฝนบ๊ายบายค่ะ